สวัสดีนะคะ เรามาต่อพุทธวจนะเรื่องกรรมกันต่อนะคะ การกระทำกรรมที่เป็นไปเพื่อการสิ้นกรรม ภิกษุทั้งหลาย เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้มีอยู่ เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย สามประการเหล่าไหนเล่า สามประการคือ อโลภะ ความไม่โลภ เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย อโลสะ อโทสะ ความไม่คิดประทุษร้ายเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย อโมหะ ความไม่หลง เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลาย ที่ไม่แตกหัก ที่ไม่เน่าเปื่อย ที่ไม่เน่า ที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดด เลือกเอาแต่เม็ดดีดี เก็บงำไว้ดี บุรุษพึงเผาเมล็ดพืชเหล่านั้นด้วยไฟ ครั้งเผาด้วยไฟแล้ว พึงกระทำให้เป็นผงขี้เถ้า ครั้งกระทำให้เป็นผงขี้เถ้าแล้ว พึงโปรยไปในกระแสลมอันพัดจัด หรือว่าพึงลอยไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวในแม่น้ำ เมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพืชที่มีมูลอันขาดขาดแล้วถูกกระทำให้เหมือนตาลมีรั้วยอดอันเป็นธรรมให้ความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดาโดยแน่นอน นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ขออนุญาตนะคะ เกายุกยุกยิกยิก กรรมอันบุคคลกระทำแล้ว โดยอโลภะ เกิดจากก่ออโลภะ มีอโลภะเป็นเหตุ มีอโลภะเป็นสมุทัย อันใด เพราะปรารถนาโลภะเสียแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้เอง กรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้ว มีรากอันถอนขึ้นแล้วถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันอันด้วน ทำให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย กรรมอันบุคคลกระทำแล้ว โดยอโทสะ เกิดจากอโทสะ มีอโทสะเป็นเหตุ มีโทษ มีอโทสะเป็นสมุทัยอันใด เพราะปราศจากอโทสะเสียแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้เอง กรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้ว มีรากอันถอนขึ้นแล้ว ถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วน ทำให้ถึงความไม่มีอันความไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย กรรมอันบุคคลกระทำแล้ว ด้วยอโมหะเกิดจากอโมหะ มีอโมหะเป็นเหตุ มีอโมหะเป็นสมุทัยอันใด เพราะปราศจากโมหะเสียแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้เอง กรรมอันนั้นย่อมเป็นกรรมอันบุคคลนั้นละขาดแล้ว มีรากอันถอนขึ้นแล้วถูกกระทำให้เหมือนตาลมีขั้วยอดด้วน ทำให้ถึงความไม่มี มีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย จะเกิดในตระกูลใดก็สิ้นกรรมได้ อานนท์ อภิชาติหกชนิด เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ในกรณีแห่งอภิชาติหกนี้คือ คนบางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิด ธรรมดำหนึ่ง บางคนมีชาติ ดำ ก่อให้เกิดชาติขาวหนึ่ง บางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิดนิพพาน ความสิ้นราคะโทสะโมหะอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว บางคนมีชาติขาวก่อให้เกิด ธรรมดำหนึ่ง บางคนมีชาติขาว ก่อให้เกิด ธรรมขาวหนึ่ง บางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิด ธรรมดำ เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือ ตระกูลจักจัณฑาล ตระกูลพราหมณ์ ตระกูลจักสาน ตระกูล ธรรมรส หรือตระกูล เท เทยา เทยากเยื่อ ซึ่งเป็นคน ยากจน มีข้าวและน้ำน้อยเป็น อยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องดื่มห่มหาได้ โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู ค่อม เตี้ยค่อมขี้โรค ตาบอด ง่อยกระจอก มี ตัวตะแคงขวา ไม่ค่อยจะมีข้าวน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ที่แน่นอน ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟ แต่เขายังประพฤติ กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้งประพฤติ ทุจริตแล้วเบื้องหน้า แต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติวินิบาตนรกอย่างนี้แลอานนท์เรียกว่า คนมีชาติดำก่อให้เกิด ธรรมดำ อานนท์ คนที่มีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาวเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ บางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจัณฑาล ตระกูลพราหมณ์ มีอาหารเครื่องดื่ม นุ่งห่ม หาได้โดยยาก มีผิวพรรณทรามไม่น่าดู ไม่ค่อยจะมีข้าวน้ำ ประทีปโคมไฟ แต่เขาประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้งประพฤติทุจริตแล้วเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้แลอานนท์เรียกว่าคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว ขอลงคลิปก่อนนะคะ